เนื้อไก่ล้วนล้นเขียงส่งเสียงสับ มือขยับกลับเกลี่ยเขี่ยหน้าหลัง สับถี่ถี่ถ้วนถ้วนทวนระวัง สับดังดังดีมีวิธีการ ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงผัดไส้ กระเทียมบดพริกไทยผสมผสาน ไก่ละเอียดถั่วป่นคนนานๆ น้ำตาลปี๊บไชโป๊หวานเกลือลงไป รสหวานนำนะจ๊ะ โปรดจำไว้ เค็มตามได้ไม่มากแค่นิดหน่อย ปั้นเป็นเม็ดกลมๆคล้ายบัวลอย ทยิบทยอยใส่ถาดเสร็จพิธี แป้งที่เราใช้เพื่อจะห่อไส้ คือสาคูเม็ดใสสวยที่สี ผสมน้ำอุ่นเล็กน้อยนวดดีๆ หยิบไส้วางแล้วบี้จนเม็ดกลม เรียงใส่ซึ้งนึ่งจนสุกเป็นเม็ดใส กระเทียมเจียวคลุกใส่เคล้าผสม พริกขี้หนูปักชูดูน่าชม ผักกาดหอมไม่ขมพรมน้ำมัน เอย